ก็ S 1> <S 1> <S สวัสดีทุกคนนะคะสวัส<า>ดีค่ะสวัสดีพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนทุกคนนะคะวันนี้นะคะก๊อฟธันวรลินสุขพิสิทธิ์ก็นําทีมนะฮะน้องๆจากซีรีส์เรื่อง The Rebound g a นี้เพื่อนายนะคะก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ดีใจนะคะแล้วก็ตื่นเต้นมากๆที่คือซีรีส์เรื่องนี้เราซุ้มทํากันมาอย่างยาวนานแล้ววันนี้ก็จะเป็นวันที่นะฮะจะได้ออกสู่สายตาประชาชน นะจากได้จะได้ออกสู่สายตาแฟนๆของมินปิงนะของน้ำมนต์ของแฟงของทุกๆคนก็เลยตื่นเต้นนะคะแต่ก็มั่นใจนะครับมั่นใจว่าซีรีส์ The Rebound เกมนี้เพื่อนายเนี่ยจะต้องโดนใจทุกคนแน่นอนเพราะเรามั่นใจในทั้งคุณภาพนะฮะแล้วก็หลายๆอย่างที่พวกเราเนี่ยจัดเตรียมมาเป็นอย่างดีเพื่อให้ซีรีส์เรื่องนี้ปังๆค่ะ เนื้อเรื่องหรือเรื่องราวเดี๋ยวให้พี่โยเล่าดีกว่าพี่โยเป็นคนเขียนบทเรื่องนี้ค่ะ เรื่องนี้นะครับคือพี่โยกับพี่กอฟนะเป็นเอ็กซ์คูทีฟโปรดิวเซอร์นะครับก็ขอบคุณวิวออริจินอลนะครับพี่มอบหมายให้ทางออริเนะครับเป็นผู้ผ,ผลิตเรื่องนี้คือเรื่องนี้ตั้งต้นเป็นวายที่เป็นออริจินอลนะครับคือไม่มีบทมาก่อนแล้วก็เกิดจากไอเดียของทางวิวอยากทาซีรีส์วายที่แตกต่างไปจากวายทั่วไปก็มีการตั้งต้นว่าอยากทาซีรีส์วายที่เป็นบาร์สเป็นตัวตั้งต้นว่าเป็นยังไงบ้างแล้วก็เรื่องราวก็จะเป็นเรื่องราวของทีมบาร์สโรงเรียนมัธยมแห่งหนึึ่่งงซนําโดย กับตันเซนกับ <laughs> ตันเซนกับตันเซนคือน้องปิงเนี่ยนะครับก็ประมาณจะถูกยุบชมรมภายใน1ปีแล้วก็สถานการณ์คือเขาต้องทําชมรมนี้ให้เข้ารอบให้ได้เพื่อที่ว่าจะทําให้ชมรมนี้ได้อยู่ต่อ <laughs> ซึ่งก็เลยเป็นที่มาที่ไปที่ตัวกับตันเซนเนี่ยต้องไปหาทีมมาร่วมร่วมทีมกันแล้วก็ต้องหาโคช้ชที่จะต้องเก่งมากซึ่งก็คือก็คือได้โคช้ชมาก่อนนะก็คือได้พิชินชินวุฒิเนี่ยนะครับซึ่งเป็นอดีตแชมป์บาสเก่าแล้วก็ ที่หันหลังให้กับวงการบารสไปแล้วด้วยปมอะไรบางอย่างแล้วก็ไปควานหาคนที่เป็นตำแหน่งเขาเรียกว่าตำแหน่ง PM ไม่ใช่ P ีเ p ฟพเออ o w ขียนบทเองเป็น power forward เขียเองพีคือ power forward คือคนที่สามารถที่จะเก่งตำแหน่งรีบาว ก็คือตำแหน่งที่จะแบบว่าเปลี่ยนแต้มหรือเปลี่ยนเกมได้นะครับก็คือจะเป็นน้องริวนั่นเองนะครับก็คือเล่นโดยน้องมีนนั่นเองที่เข้ามาร่วมทีมแต่ในเกมการแข่งขันนี้มันดันมีความสัมพันธ์ของเขาทั้งสองคนที่มีเบื้องหลังอะไรกันมาก่อนจบแล้วจบแล้วตอน <c oughs> ีแรกจบแล้วฮะน้องมีนน้องปิงไหมครับผมครับผมก็ริวกับเซน ครับก็รู้สึกแล้วแบเป็นไรแล้วแบเป็นไรผมปิงนะครับแล้วแบเป็นเซนนะครับผมก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆนะครับที่ได้มาเล่นเรื่องนี้กับที่มีเป็นเรื่องที่3แล้วนะครับก็คือเรื่องที่3าก็ยังตื่นเต้นเหมือนเดิมนะครับก็แต่เรื่องเนี้ยแบบว่าคือปิงจะแบบว่ามีความโตขึ้นไปอีกนะเพราะว่าแบบว่าทีมีกัปตันอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าตีงจะเล่นแล้วเหมือนแบบกับตันขนาดไหนเลยก็ไม่รู้จะเขินตัวเองขนาดไหนหรือเปล่าแต่ก็พยายามแบบว่าเป็นกับตัน ที่ดีที่สุดนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับครับผมแ้มีนะครับผมรับบทเป็นดิวครับผมก็เป็นนักบาสที่เคยร่วมทีมกันมาก่อนแล้วก็ออกไปเพราะมีปัญหาบางอย่างครับผมเลยทำให้ต้องออกจากทีมเรียนครับผมแล้วก็ได้กลับมาเล่นกับทีมเรียนอีกครั้งแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับว่าจะเป็นยังไงต่อครับผมก็จริงๆมี เป็นพาร์ทแบบเป็นพี่ชายด้วยก็คือพี่น้ำมนต์ก็อนนี้จะเป็นอีกพาร์ทหนึ่งเลยที่ไม่ได้อยู่ในโรงเรียนซึ่งจะเป็นพาร์ทที่แบบดูดเดือดเข้มข้นกว่าในโรงเรียนแน่นอนครับเป็นพี่ชายเฉยๆหรือเปล่าครับเป็นเป็นพี่ชายดีพี่ชายเป็นพี่ชายเป็นพี่ชายที่เทคแคร์ดีมากใช่เอ็นดูเกินพี่ชายไหมก็คือถ้าไม่มีผมเขาก็ไม่มีเขายู่ใช่ใช่ ให้ติดตามเลยไม่ใช่แค่ฝั่งนี้นะครับที่มีเรื่องพันตูฝั่งนี้ก็มีเรื่องพันตูด้วเหมือนกันอ๋อ,อบผมสวัสดีครับผมแฟนคณรลรันนะครับแล้วทเป็นอะรตอมครับในเรื่องจะดีก็คือตัวอตอมเนี่ยจะเป็นคอยที่มาทําให้เขาเนี่ยหึงหวงกันแล้วก็เกิดความรือว่าแสดงออกอาทางด้านแบบอารมณ์ชัดเจนนะักเ,เลยอ่าใช่ครับเป็นกนแบบจุดชนวนให้เขาอนะไรเงี้ยที่เขาหยู่ ไม่บอกไม่บอกครับไม่บอกจบแล้วนะยังบอกไมาบอกว่าคือจบแล้วแหละแล้วก็มีเล่นเฮ้ยเล่นใหม่นะโอเคครับผมครับท่านผมนะเรื่องนันทวัฒน์นะครับก็เป็นเรื่องระบบเป็นเฟย์ครับเฟิร์ก็จะเป็นคนที่เหมือนเป็นรุ่นน้องของพี่เซนที่สนิทด้วยกันก็คือในทีมเราเนี่ยจะเหมือนจะโดนยกไงฮะแล้วก็เลย พยายามทำทุกอย่างเต็มที่เพื่อให้ชมรมยู่ต่อไปได้แลทีจริงนี่คือนทีมของเรายังมีผู้จัดการเป็นคนที่ไม่สะดวกก็คือพี่เอมี่กับพี่ชินติดภารกิจนิดหน่อยติดภารกไหน่อเสียดายเลยก็ต้องบอกเลยนะครับพอได พอพี่ได้รับโจทย์จากทางวิวว่าต้องทาซีรีส์วายบาสเกตบอลเนี่ยคิดถึงคนเดียวเลยค่ะก็คือน้องมีนนะฮะตอนนั้นเนี่ยก็เลยพยายามบอกอทางเสนอทางวิวไปว่าต้องเป็นคู่มีนปิงนะพี่รู้สึกว่าถ้าไม่ได้คู่นี้พี่ว่ามันเดี๋ยวมันจะแบบการเล่นบาสกัวจะไม่สมจริงเพราะฉะนั้นจริงๆไม่อยากทํางานเหนื่อยมากอะค่ะเพราะถ้าได้น้องมีนมาเนี่ยเรียกว่าคุ้มคุ้มมากเพราะว่ามีนเนี่ยนอกจากจะต,ตัวเองจะเล่นบาสแล้ว <c oughs> นะฮะยั <c oughs> ตงต้องสอนบาสคนอื่นด้วยนะฮะต้องคอยดูแล ลูกทีมน้องๆเราเยอะแยะไปหมดเลยก็ต้องขอบคุณน้องมีนด้วยนะครับที่มาช่วยแบบเป็นทุกอย่างให้กองนี้แล้วจริงๆคือคนอื่นเนี่ยเล่นเสร็จปุ๊บได้พักแต่น้องมีนเล่นเสร็จปุ๊บต้องอยู่โคชให้คนอื่นต่อโคชให้น้องปิงต่อแตว่าได้มีนมาช่วยมันก็จะท้ใช่ค่ะใช่ค่ะพอได้ได้น้องมีนมาทําให้ซีรี์เนี่ยการถ่ายทำเนี่ยง่ายขึ้นและตัวเขาก็เก่งอยู่แล้วด้วยเพราะฉะนั้นเขาก็จะช่วยเราในการถ่ายทําได้ด้วยค่ะแล้วก็เรื่องนี้มันมันเรื่องที่ แบบเป็นคนเนิร์ดบาร์นะครับก็ต้องเป็นคนที่เชื่อในพลังของบาร์จริงแล้วการที่ได้น้องมีนมาเล่นเนี่ยมันช่วยทำให้เชฟเอ NERGY หรือว่าเชฟบรรยากาศของคนที่แบบรักบาร์ี่จริงในซ er ีรีส์เรื <c oughs> ่องนี้ครับอย่างนี้พอแบบใสเสร็จแล้วก็คือความมีแขกบาร์กัก็ได้เลยนะคะเพราะตอนนี้น้องปิงก็เก่งบาร์แล้วนะคะพี่เป็นผู้จัดการทีมแล้วกันนะคะแต่งตัวมาเป็นลูกบาร์ันนี้ ก็คือแน่ๆเลยนะครับว่าบาสเกตบอลที่อยู่ในเรื่องนี้มันไม่ไมีแค่บาสเกตบอลในโรงเรียนมัธยมนะคะไม่ใช่เรายังมีบาสเกตบอลที่อยู่นอกกลัวโรงเรียนอีกนะฮะจะเป็นอีกวงการหนึ่งซึ่งทางคุณริวนะฮะน้องมีนเนี่ยไปรันวงการพนันบาสเกตบอลด้วยซึ่งเราก็จะเห็นในในตัวอย่างแล้วนะ,ะว่ามันจะมีแบบแข่งอยู่ในกรงกลางสายฝนบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยก็จะเป็นอีกโลกหนึ่งเป็นโลกของฝั่งน้องมีนแล้วก็ นะน้องน้ำมนต์เขาจะอยู่โลกนั้น <c oughs> ส่วนฝั่งนี้ก็จะอยู่อีกโลกหนึ่งบาสโรงเรียนมัธยมปลายค่ะมีม<ด>ครับตอนนี้เราเล่าจบเรื่องหมดแล้วนะคะ <c oughs> คือคือจะบอกว่าเรื่องนี้เป็น,เป,นเป็นซีรีส์วายมัธยมปลายแต่ว่าด้วยความที่เล่าเรื่องอีกโลกหนึ่งด้วยครับก็จะมีพาสที่มีความมีทั้งความแซบ่บ ความลุ้นระทึกอะไรต่างๆนานาครับก็ฝากติดตามครบรถแน่นอนจริงๆแล้วถ้าเห็นจากทีทเซอร์แล้วก็เทเลอร์เราจะเห็นว่าแซบไม่แซบอยู่ที่น้องมีนไม่เคยใส่เสื้อเลยนะคะ <c oughs> จริงๆก็ <c oughs> <c oughs> ป่ายคอสตูมบอกว่าทํางานง่ายมาก <c oughs> นะครับเพราะว่าก่อนพอบอกเดี๋ยวจะมีฉากถอดเสื้อนะหันไปอีกทีน้องมีนหายไปแล้ว ก็จะไปปั๊มอยู่นะครับปั๊มปั๊มอยู่ข้างๆฉากตรงนั้นฝั่งนี้ฝั่งนี้จะเป็นเหมือนกันหมดใช่ฝั่งนี้ไม่ค่อยใส่เสื้อผ้าอากาศมันร้อนนะเป็นการอากาศร้อนเนอะใช่ฟัดแบบฝนตกกับร้อนอืมค่ะโอเคก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับผมแล้วก็ทุ่มเทกับเรื่องนี้มากๆนะครับขอบทุกคนด้วยนะครับขอด้วยครับหนักใจไหมอ๋อก็ ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นนะครับเพราะแบบเหมือนอไม่ได้ดีขนาดนั้นครับห <laughs> มายถึงว่าก็อยากให้มันเป็นเข้ากับคาลคเตอร์ด้วยเพราะคาลคเตอร์เราก็ยังเด็กอยู่เราไม่ได้จําเป็นต้องแบบกล้มามเนื้อต้องดีอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็ตามคารคเตอร์ครับครับผ่านคุณผ่านไหมโอ้ผ่านตั้งแต่เรื่องแรกแล้ว <laughs> <laughs> ใช่ครัใช่ ก็ก็ซุ้มซ้อมเยอะครับผมก็เพราะจริงๆมันไม่ใช่นักบาสนามน้องอันนี้ก็นักบอลอันนี้ก็นักบอลใช่ไหมนี่ก็เตะบอลเตะบอลอ๋ไม่ถึงว่าซุ้มซ้อมนอกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยอ๋อแบบฝึกอะไรได้ซ้อมบอลอ๋อก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ก็แค่ซ้อมอย่างเดียวก็เนี่ยผมตก็สอนทำงานหนักที่ก็ดูไหม ไม่ดูครับไม่ดูครับก็สอนแล้วแบบว่าแบบอะไรไงแบบทําได้ได้ภาพสวยอะไรแต่นนองแฟนต้องซ้อมต้องซ้อมนอกรอบก่อนแล้วก็แฟนคือี่ผมค่อนข้างซ้อมรอบรอบไปด้วยแบบว่าต้องไปหาหรือว่าพื้นฐานบาแรกเลยพอไปในหน้าเซนถูปก็จะมีพี่มีนคอยมาช่วยแบบว่าเฮ้ยท่านี้ต้องเป็นประมาณนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าพี่มีนเขาถนัดเก่งเรื่องนี้นะกาเคยแบบ อยช่วยทุกคนในกองเลยผมก็เหมือนกันครับก็ไม่มีพื้นฐานบาสเลยก็ได้ที่มีครับคอยช่วยทําให้เวลาถ่ายกลง่ายขึ้นครับมีน้องสามคนนี้เป็นไงครับกีบาสแขงที่ถ่ายกัได้ครัก็ด้วยความที่เหมือนพื้นฐานเป็นนักกีฬาแล้วด้วยแล้วยิ่งเป็นผู้ชายด้วยครับผมก็เลยรู้สึกว่าสอนง่ายครับแล้วน้องแบบเอ็นจอยในการเล่นบาสกับมีนด้วยอะไรอยงนี้ครับ เท่ากันปะเท่ากันปิงปิงไหมตอบในระเบียบได้ให้ใครดีก็ถ้าสมมติว่าให้ให้ชูต์อะให้ให้คนนี้คือถ้าที่เห็นในหนังที่ต้องบอกต้องนึกไหมว่าเห็นในหนังที่ปิงชูตดีๆสวยๆเนี่ยนะคะเพราะว่าปิงเขาไม่ยอมถ้าเขาชูตไม่ลงเขาจะไม่ยอมให้เลิกหาจริงครับเขาอีกเขาอีกเขาอีกตะแบบ ปิงคาที่แบบว่าจะเลิกก็แค่เขออีกขาอีกเอาจนได้เอาจนได้เขาไม่ยอมค่ะค้ากลัวเดี๋ยวเขาชุดไม่สวยก็คงต้องฝากนะฮะการที่เรารู้สึกว่าซีรีส์เรื่องหนึ่งเนี่ยจะดังได้จะปังได้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ นักแสดงเล่นดีหรือว่าโปรดักชันที่ตเต็มที่เราต้องฝากกำลังใจจากพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนแฟนคลับทุกคนด้วยนะคะว่าพี่รู้นะคะว่าเราก็อยากให้ซีรีส์ของเราปังแต่มันจะปังได้มันไม่ใช่แค่เราคนเดียวมันก็ต้องอยู่ที่ทุกคนด้วยก็ฝาก The Rebound ซีรีส์นะ,ะเกมนี้เพื่อนายไปด้วยนะคะครับขอเป็น, <c oughs> ปนขออนุญาตเติมนิดนึงเป็นซีรีส์วเรื่องแรกที่ของไทยนะ <c oughs> พี่ออกอากาศครั้งวีคละ2 EP ติด เป็นเรื่องแรกในประเทศไทยนะครับก็คือจะได้ดูกันวีกละ2อีพีเต็มอิ่ม,มนะครับหกสัปดาห์เท่านั้นนะครับที่เราจะได้มีความสุขกับเดลี่บาวซีรีส์ครับขอบคุณครับดควณค่ะ